สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการหมากฮอสออนไลน์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น เวอร์ชั่นใหม่นะครับ มาชมกันเลยดีกว่าครับคู่แรกประจำวันนี้เป็นท่านเซียนวันหมากหงายเจอกับท่านเซียนที หมากสีทองนะครับ วันนี้ก็ จะบันทึกไม้ชมทุกวันนะครับทำเป็นคลิปให้ชมทุกวันแล้วนะครับหลังจากที่ หลายคนเรียกร้องกันเข้ามา ก็ลงคลิปทุก ห้าโมงเย็นนะครับทุกวันนะครับเวลาห้าโมงเย็น ก็สามารถ ชมได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับวัสันพาเพลิน นี่ก็เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ ก็จะ เอามาแค่ในโหมดเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาอะไรด้วยนะครับได้ลุ้นดี โหมดเล่นเอาเหรียญหรือว่าโหมดแข่งขันนั่นเองนะครับ ทั้งสองฝั่งเขาก็จะมีเวลาให้คนละหนึ่งนาทีเดินไปเขาก็จะบวกเพิ่มให้นะครับ หนึ่งวิหนึ่งวินะครับช้าเวลาก็จะลดลงเรื่อยๆนะ เรามาดูเกมตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง ดูเหมือนว่าท่านเซียนทีจะได้เปรียบนะครับมีฮอตสองตัว หากห้าห้าเท่ากัน ฮอตตัวที่สามกำลังจะไปเข้า โอ้มาแบบนี้โดนสองครับ ยิ่งกินต่อ รวมแหลกเยอะนะครับต่อกินสองกินสามได้อะไรเงี้ยมันก็ จะได้เหรียญเยอะนะครับ กินรวมแหลกสองต่อเงี้ย นี่ก็เล่นสนุกขำๆนะครับ เล่นกันที่แอปแอป หมากฮอสออนไลน์นะครับหมากฮอสขั้นเทพ จังหวะนี้ต่อสองเลยไหมครับแค่สิบเก้า ไม่แย่ครับเรียกมาเข้ากินฝั่งนี้ ขึ้นมาครับเพื่อ แลกกันคนละตัว ชื่อนี้ก็เป็นนามสมมตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับชื่อจริงใน ไอ ดี เกมหนึ่งพยางค์นะครับ ไม่อยากเอาชื่อจริงๆมาเดี๋ยวจะเกิดปัญหากันดามงดราม่านะครับ ก็ ขออนุญาตบันทึกไม้ชมก็แล้วกันนะครับใครเจอตัวเองเล่นอะไรจำตัวเองได้อะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้เป็นท่านเซียนทีชนะเป็นหนึ่งเกมอยู่ ขึ้นสิบหกไหมครับเพื่อที่จะขึ้นสิบเก้าอืม อ๋อมาแลกตรงนี้ถ้าขึ้นสิบหก สิบเก้ามันจะช้าไปประมาณเก้าหนึ่งอะไรเงี้ย จะเสียเปรียบหนักตัดสินใจมาแลกดีกว่า หมากซีซีครับสูสีครับเกมนี้ โอ้ต่อสองไม่ได้ครับเมื่อกี้ถ้าแย่หมายเลขเจ็ดได้สอง ก็โดนค่าฮอตไม่ work ครับ แหมถ้าเข้าฮอตมาโดนสองได้เลยนะครับถ้าเข้าหมายเลขสองคือ โอ้โหท่านเซียนทีใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ เวลาเหลือเจ็ดวิ ยิ่งเป็นสีแดงกระพึบกระพึบเนี่ยยิ่งทำให้เราตื่นเต้นนะครับ ฟรีแน่นอนครับตัวนี้ หนีไม่รอด กินฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้ค่อยฆ่าฮอตอีกที สู้ต่อหรือเปล่าครับโอ้โหสู้ต่อ เผื่อลุ้นเวลาครับ ถ้าเรายอมแพ้ก็แพ้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรายังไม่แพ้ ถ้าเรายังไม่กดยอมนะครับถึงจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็คือโอกาสที่เราจะเป็นผู้ชนะได้ เดินไปเรื่อยๆครับ มีลุ้นครับเวลาของท่านเซียนทีจะหมด หมากได้เปรียบอยู่ อืม โอ้โห ยอมครับเดินให้กินเมื่อกี้ จังหวะสุดท้าย เกมจะตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้ค้างไว้นานครับ เพราะว่า มันจะไปหน้าต่อไปครับมาชมคู่ต่อไปกันเลยเป็นท่านเซียนคมหมากหงาย เจอกับท่านเซียนธงหมากง่วมนะครับ ขึ้นมานี้ ตันไว้ก่อนครับ อย่ามาเลขเก้าไหมเพื่อที่จะแลกกันคนละตัว โอ้โห ดูสูสีครับส่วนมากก็คัดแบบสูสีกันมาให้ชมนะครับ ดูที่คนที่เหรียญเยอะๆหรือว่า อัตราการชนะอะไรเงี้ย มันแบบ ชนะเยอะๆอะไรเงี้ยจะคัดมานะครับ เอาไงต่อจังหวะนี้ เดินขึ้นมานั้น อ๋อถ้าขึ้นมาหมายเลขห้าก็จะปล่อยให้กินเลยก็จะขึ้นหมายเลขยี่สิบสาม แล้วเขากินมาตกสิบ ก็แย่ไปที่สิบแปดกินสามได้ครับ ถ้าบางคนแบบ ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ระวังโดนนะครับเมื่อกี้ นี่แต่ท่านเซียนคมคมสมชื่อครับ ไม่ออกมากิน หลอกกันง่ายๆไม่ได้เหมือนกัน อ่าสูสีครับคู่นี้เวลาก็เหลือคนละ ไม่ถึงสิบวิ หมากสี่สี่ จังหวะนี้น่าจะกินคนละตัวไปตัดปัญหา โอ้ขึ้นหมายเลขห้าได้ไหมไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะโดนจับกินฮอตเขาเขายี่สิบสี่เมื่อกี้นี้ เล่นบ่อยๆเราก็จะคิดได้ไวเองนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น มาเป็นเดือนนะครับ จบเกมครับใครหมดเวลาท่านเซียนทองหมดเวลาเป็นท่านเซียนคมเป็นฝ่ายชนะไปในเกมแรกคู่นี้ ก็จะไม่ชม วันละสามคู่นะครับ สามคู่หกกระดาน แย่สองเลยไหมครับ แย่สิบห้าสองสอง นี่คือผมเข้ามาดูคนอื่นเล่นนะครับผมสามารถเรียกได้ว่าจะให้ใครอยู่บนอยู่ล่างนะครับตรงเครื่องหมายที่เป็นลูกตาแล้วลูกศรนะครับสลับได้ แล้วก็เครื่องหมาย ลูกศรอีกอันหนึ่งคล้ายๆเป็นประตูอันนั้นคือออกนะครับจากการดู ส่วนเป็นกล้องถ่ายรูปนั้นคือ แคปแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นรูปดินสอ แล้วก็เป็นกระดาษนั่นคือแบบ เราจะบันทึกไว้ดูย้อนหลังของคู่นี้อะไรประมาณเนี้ย ส่วนนั้นเป็นรูปการ์ตูนแล้วขีดมาสีแดงนะครับ คือเราไม่สามารถส่งสติกเกอร์ได้นะครับ ต้องเป็นผู้เล่นนะครับ ส่งสติกเกอร์หากัน ก็ ตอนนี้เกมถึงไหนแล้วครับ สี่สี่ คู่นี้ดูสูสีกันครับ พลาดกันแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเอง ถ้ามาหมายเลขแปดก็จะโดนฆ่าฮอตแล้วก็เฮ้ยฆ่าไม่ได้นี่ เมื่อกี้หมายเลขแปดได้นะครับ นี่อ่ะ จบเกมครับหมดเวลาครับ ก็เป็นท่าน ชนะกันคนละเกมครับเมื่อกี้หมดเวลามาชมคู่ต่อไปกันเลย อ๋อเป็นท่านเซียนบาเจอกับท่านเซียนนินะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้อัดคลิปอยู่ไม่ได้ใส่เสียงอยู่ในห้องนะครับ พอดีติดถนนก็เลยมีเสียงรถอะไรผ่านด้วย ขออภัยกันด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย จังหวะนี้แรกไปโอ้ทางโล่งเลยครับเหมือนทางเป็นนาเลยทีเดียว ต่างคนต่างมุ่งหน้าไปเข้าฮอตครับ อันนี้คำว่าดูอยู่หนึ่งคนนั้นคือมีผู้เข้าชมผู้นี้หนึ่งคนนะครับดูสดออนไลน์อยู่ นั่นก็คือผมเอง เกมดูตึงๆครับ เอาไงต่อ
Hmm.
ดูเหมือนท่านเซียนบาจะได้เปรียบ
Hmm.
ต้องเข้ามุมหมายเลขสี่เท่านั้น ฮอต ถ้ามาหมายเลขสิบแปดโดนแย่โดนสามได้ ไปหมายเลขอื่นไม่ได้โอ้ขึ้นมาฝั่งนี้ แย่ให้กินหนึ่งก่อนแล้วแย่ไปที่สิบเจ็ดโดนสาม จังหวะนี้ยอมครับ ปล่อยให้หมดเวลา เกมแรกก็เป็นท่านเซนนิเป็นฝ่ายชนะไป นี่ก็เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ เกมสุดท้าย เสียงอาจจะค่อยนิดนึงนะครับต้องขออภัยกันด้วย ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แหลกเหมือนกันหรือเปล่าครับ สามสาม โอเคเดินไปยี่สิบสอง โดนนะครับ มีการโดนสอง ก็ไม่โดน เพราะว่า อีกฝ่ายไม่มีจังหวะการเดินอยู่แล้ว อาจจะโดนแค่ค่าฮอตเฉยๆเมื่อกี้ ขึ้นมาหมายเลขเก้าเหรอ ไม่รอด เป็นท่านเซนบานะครับได้เปรียบ มีฮอตสองตัวก่อน หาทางกำจัดฮอตอีกฝ่ายให้ได้ก็ชนะได้ กำลัง จับเลนกลางเพื่อที่จะกำจัดฮอต ไม่รอดครับจังหวะนี้ไปทางไหนดีโอ้เวลาหมด จบนะครับ